สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BizMAX The Topic ครับผม วันนี้เราอยู่กันที่พรรคกล้านะครับ เพื่อจะพูดคุยกับคุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีนะครับ ในเรื่องราวของนโยบายเพื่อเศรษฐกิจคนตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวไปฟังครับว่านโยบายนี้เป็นแบบไหนครับ เร็วๆนิดหนึ่งเรื่องต่อไปก็คือคงเป็นเรื่องของนโยบายที่
ครับ
พรรคกล้าเองก็ชูเลยเป็นประเด็นคือเศรษฐกิจของคนตัวเล็ก
อืม
นะฮะทีนี้มองมุมหนึ่งล่าสุดที่ผมก็ดูในในทาง Facebook ของบางพรรคนะฮะก็เห็นว่า ไปพยายามผลักดันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจชุมชน
ครับ
นะฮะเศรษฐกิจที่เป็นการผลิตของคนที่ตัวเล็กๆจริงๆนะฮะทีนี้มองมุมนี้ยังไงฮะเศรษฐกิจของคนตัวเล็กจะช่วย ให้ประเทศเดินหน้ายังไงได้บ้าง ในมุมนี้
เอ่อ ผมว่าสำคัญมากๆเลยเพราะไอ้เศรษฐกิจของคนตัวเล็กเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัด
อืม
เรื่องจริง ในในใน ความมั่งคั่งของประเทศคือถ้าเกิดเราเอา จี ดี พี เป็นตัวชี้วัดอย่างเดียวเนี่ยมันมันตัดสินยากเนาะ
ครับ อืม
มันเหมือนเรานั่งอยู่ในห้อง ว่าเศรษฐกิจเราดีไม่ดีถ้าเกิดวันหนึ่งก็น่ามีแบบ นายคนหนึ่งรวยมากเลยเดินเข้ามาในห้องนี้
อืม
แล้วคิดคำนวณ จี ดี พี เฉลี่ยเฉลี่ยทั้งห้องเนี่ย
อืม
มันมันขึ้นแต่คนนี้มันใครก็ไม่รู้เดินทีก็เดินเข้ามามันก็มันก็ขึ้นได้นะครับ
อืม
ซึ่งก็อาจจะมาแค่มาแป๊บเดียวแล้วก็ไปก็ได้ นี่คือนักลงทุนที่เขาไม่ได้มาตลอด
อืม
นะครับแต่ว่าเศรษฐกิจเพื่อคนตัวเล็กเนี่ยมันเป็นเศรษฐกิจที่มองดูแล้ว มันคือฐานรากของประเทศเลย
อืม
น่าทำมากแล้วก็ประเทศนี้มันมีโอกาสโตเยอะเลย มันเป็นไปได้ยังไงว่า สินค้าเกษตรของเรา ขายดีมากแพงมากในประเทศจีนแต่พอตัวแทนลงของจีนที่เข้ามาทำในประเทศไทยมาซื้อของออกไปซื้อเราถูกบางทีเหมาทั้งสวน
อืม
เราปลูกกันเกือบตายเหมาเขาเหมาทั้งสวนไปขายราคาเขาได้ดีกว่าเราต้องหลายหลายเท่าตัว
อ่า โอ้
ทำยังไงที่เราจะมีโอกาสที่จะเข้าถึงได้ ยกตัวอย่างนะครับคือผมเราคุยกันในทีมเราดูตัวเลขหมดนะว่าสิ่งที่อยากให้มันเป็นเนี่ย
ครับ อืม
ทำยังไงให้เกษตรมันเป็นเกษตรขายดี
อืม
เพื่อคนตัวเล็กทำยังไงให้เกษตรขายดีใส่เข้าไปเช่น เรื่องของการช่วย เงินการส่งไปรษณีย์ บริษัทไปรษณีย์ไทยเนี่ย
อ่า
ซึ่งเป็นของรัฐเนี่ยก็อยากทำยังไงไปช่วยเขาได้ นะครับให้สามารถส่งของออกไปขายได้
อืม
ทำยังไงให้ของดีที่เขามีอยู่ถูกแพร่
ครับ
ออกไป
อืม
ว่าสำสำคัญมากนะครับอย่าง พรรคกล้าเราเนี่ยอันนี้เรานั่งอยู่ชั้นสองนะครับ
ครับ
ตึกเรามีสี่ชั้นชั้นสามเนี่ยเรากำลังจะทำเป็น บริษัทเป็น state เราจะทำเป็นไอ้ social enterprise บริษัทเพื่อสังคม
อืม ครับ
ก็คือช่วยชาวบ้านขายของ
อืม
ในพื้นที่ไหนที่เราเห็นเลยว่าของมันขายได้เนี่ย บอกพี่มาเดี๋ยวผมฝึกพี่เป็น เค โอ แอล
อืม
ขายของ แล้ววิธีการตั้งกล้อง พูดกับตัวเองเนี่ยขายของทำยังไงและมีกี่แพลตฟอร์มที่เราควรจะเข้าไปจอยด้วย
อ่า
การขนส่งแบบไหนที่เราจะเขาขนส่งได้แล้วถูกกับถูกตังกับเขามากที่สุด
คือเขาไม่ต้องไปเรียนรู้เองไปเราสามารถจะสร้างให้เขาเรียนรู้จากเรา
ใช่ครับ
เราเวิร์กช็อปให้เขาไปเลย
ใช่ครับตัวนี้ก็ทำอยู่นะครับทำไปจังหวัดไหนไปนครไปทำที่นครไปทำชุมพร
มีเคสมีเคสมี case study ที่น่าสนใจไหมฮะวันนี้ที่ไปที่ลงไปในพื้นที่มา มีเคสไหนที่น่ายกขึ้นมา
เอ่อ อันหนึ่งที่เคยทำชัดๆก็คือ
อืม
โรงแรม
อืม
โฮมสเตย์ อย่างโฮมสเตย์เนี่ยเขาก็นึกว่าอ่ะทำไว้สวยๆพอถึงเวลาปุ๊บใครผ่านมาจะโทรมาเช่าก็มาเช่าอะไรเงี้ย
เดี๋ยวก็คงมาอ่า อืม
ของเราเราก็เอาไปเข้าไปแอปพลิเคชันที่เป็นยอดฮิต
อ๋อ
แล้วก็สอนเขาว่าต้องใช้แอปพลิเคชันนี้นะเหมาะสมกับพื้นที่นี้คนชอบมา
อืม ครับ
แป๊บเดียวสอนไปแค่วันสองวันก็ อาทิตย์หน้าคนเต็ม
โอ้ จริงไหมฮะที่ไหนครับเนี่ย
จริงๆอันนี้เราไปทำที่นคร
อ๋อ
นะครับ แล้วก็เนี่ยก็ก็คิดว่าทำอยู่เรื่อยครับตอนนี้ก็บางจังหวัดเราก็ขนทีมเราลงไป
ครับ
คือปกติเวลาไปหาเสียงก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแจกแผ่นพับใบปลิว
เอ่ออ่าคือแบบเดิมแหละอ่า
แต่ของเราคือเราแบบมาแล้วครับผมชวนใครทำธุรกิจคลัสเตอร์นี้มา
มานั่งคุยกัน
อ่าคลัสเตอร์นี้นะสมมติว่าผมไปที่โฮมสเตย์ก็คลัสเตอร์โฮมสเตย์
อืม
ถ้าเป็นเรื่องขายผลิตภัณฑ์เกษตรก็ว่าเป็นเรื่องผลิตภัณฑ์เกษตร
ครับ
ผมคิดว่า เป็นแบบนี้มันช่วยชาวบ้านเข้าถึงเทคโนโลยีมันช่วยคนตัวเล็กจริงๆแล้วก็มีโปรเจกต์หนึ่งที่ยังค้างอยู่นะครับเราทำชื่อจะทำเป็นแอปพลิเคชันชื่อ
อืม
Chef Table นะครับ
เอา Chef's Table เลย
Chef Table นะครับเป็น
อ่า
อันนี้ก็ อันนี้ก็น่ารักดีอ่ะคือเราทำ เห็นที่ทีมงานก็ทำกันอยู่คือ สมมุติว่าผมเป็นคุณยาย เป็นคุณตา
อืม
อยู่กันสองคน
ครับ
ทำกับข้าวในในริมเขียงนา อร่อยอร่อยเลยแต่เราไม่ได้เปิดรับคนทั่วไป
อืม
ด้วยความที่เวลาเราลงพื้นที่เราจะเจอคนแบบนี้เยอะ
อ่า
เจอเจอชาวบ้านกับข้าวอร่อยพี่บ้านพี่อร่อยอ่ะ ปกติพี่เปิดไหม เขาก็บอกว่าไม่ไม่เปิดนะคือก็เฉพาะแต่แขก
อ่า
เราพี่ถ้าพี่ขายกับข้าวได้เอาไหมแล้วก็ถ่ายรูป ถ่าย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 เสร็จปุ๊บขอชื่อขอเบอร์ต่างๆ
อ่าฮะ
แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย เวลาใครจะไป
จองไป
เวลาใครไปก็โทรคลิกไปจองไป
อ่าจองไป
ก็ได้กินแปลกๆประมาณไปบรรยากาศแบบริมนาอะไรเงี้ย
แล้วคุณจะได้ คือไม่ใช่ว่าเปิด search เจอแต่ร้านยอดนิยม
ใช่
อันนี้เราแบบอ่ะถ้าคุณอยากจะหาของที่มันแตกต่างคุณต้องไปอย่างนี้
จองไป อืม เช่นมีคุณนำคณะมาสักสิบคนสิบห้าคน
อ่า
คุณอยากไปกินในสวนที่เขาสาเป็นสวนเกษตรไหม
ครับครับ
ก็ไปกินได้ในสวนเกษตร
อืม
แต่ก็บุ๊กจองก่อนนี่ก็กำลังทำแอปอยู่ก็คิดว่าใกล้จะรู้ล่วงแล้ว
อืม
เดี๋ยวพอเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมอาจจะขอช่องทางนี้ช่วยโปรโมทหน่อย
โอ้แน่นอนครับยินดีครับ
ช่วยชาวบ้านให้เขาทำมากินอันนี้เพราะเศรษฐกิจตัวตัวเล็กมันไปได้
อืม
หลายเรื่องครับอันนี้แต่อย่างที่เราอยากจะทำอีกอันหนึ่งก็คือศูนย์บ่มเพาะแต่ศูนย์บ่มเพาะเนี่ยคงจะต้อง ก้าวไปถึงการไปทำงานในอนาคตและทางการเมือง
ครับ
อยากทำศูนย์บ่มเพาะศูนย์บ่มเพาะคือหมายถึงว่า ทุก คุณอยากขายของเนี่ย
อืม
เราจะ support ให้คุณหมดเช่นข้อมูลของภาครัฐที่มียกตัวอย่างเช่นข้อมูลอย่างเราชนะ
ครับ
ต่างๆพวกนี้
อ่าซึ่งเป็นข้อมูลใหญ่เป็น Big Data
มันสามารถจะปกปิดชื่อแต่มาวิเคราะห์พฤติกรรมได้
อืม
เราไม่ทำให้เรารู้ว่าอ๋อคนชอบอะไรไม่ชอบอะไรต่างๆเหล่านี้ผมอยากให้ประเทศไทยมีศูนย์บ่มเพาะแบบเนี้ย
อืม
ใส่ข้อมูลลงไปวิธีการสอนขายของยังไงออนไลน์ทำแบบไหนรูปแบบบัญชีล่ะแล้วเทรนด์ของโลกที่จะมาล่ะ
อืม
และเขาคิดว่าธุรกิจที่เขาอยากทำ คืออะไรศูนย์บ่มเพาะแบบนี้เนี่ยเราเห็นในเมืองจีนครับ
อืมอ่าใช่ใช่เออ
ในจีนในจีนจะมีแบ่งเป็น park
นึกนึกออกเลยนึกออกเลยเออครับ
ครับ เราจะมีเป็นมันจะเป็น park แต่ละ park นะ park ด้าน textile เรื่องเสื้อผ้าเป็น
เขาก็
park เรื่อง tech เทคโนโลยีนะครับบริษัท
อืม
tech ใหญ่ๆนี่เคยอยู่ใน park เหล่านี้ทั้งนั้นในการอุ้มเขาขึ้นมา คือง่ายๆคือศูนย์บ่มเพาะเถ้าแก่ออกไป
เสร็จแล้วคุณอยู่ได้อ่ะคุณก็
ใช่ครับ
ปล่อยผมก็ปล่อยคุณละ
สิ่งที่รัฐลงทุนคืออะไรลงทุนเรื่องข้อมูล
อืม
ลงทุนเรื่องบุคลากร แน่นอนบริษัทเล็กๆเขายังไม่มีบัญชีไม่เป็นไรบัญชีทำให้
อ่า
สอนคุณได้ เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับข้อมูลการเข้าถึงแหล่งราชการการขอใบอนุญาต one stop ที่เดียว ศูนย์บ่มเพาะ
อืม
ผมว่าถ้าเรามีศูนย์บ่มเพาะแบบนี้ดีๆในประเทศนะครับไปได้เลยนะ
ฟังแล้วน่าสนใจเรื่องนี้ฟังแล้วน่าสนใจนะ
อืม ก็เป็นเศรษฐกิจคนตัวเล็กคนตัวเล็กโดนไม่กี่เรื่องหรอกครับ เช่นจะเปิดร้านสักทีเอาขออนุญาตก่อสร้างดียังไงดีนะครับโดนอีกผิดไม่ผิดถูกไม่ถูกก็มาก่อนแล้วเจ็ดแปดหมื่นแล้ว
เอาละ ใช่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 
นะครับ แถมมาต้องไปเสี่ยงค่าเช่าสัญญาก็ไม่รู้ว่าเซ็นถูกเซ็นผิด
อืม
แล้วเปิดไปก่อนเนี่ย ไม่รู้เลยว่าที่ตัวเองอยู่เนี่ยมันปลูกปลูกตรงเนี้ยมันทำร้านได้เปล่ามันผิดกฎหมายไหมจะขออนุญาตยังไง
อ่า
ผมคิดว่าอันนี้ต้องมีศูนย์บ่มเพาะ
อืม
ดูน้องๆรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นมาผมว่าเวลาในมหาวิทยาลัยเห็นไหมเขาอยากจะทำพลังเขาเยอะเขาอยากจะไปเปิดร้านขายเหล้าบ้าง ไอ้นู่นปั่นไอ้นี่ปั่น
จดทะเบียนยังไงอะไรยังไงแหม
อยากจะไปทำ โหหัวคิดเขาดีเดี๋ยวนี้
ฮะ
มันไม่ใช่สมัยรุ่นพวกผมคิดแต่เปิดร้านเหล้ากันอย่างเดียวอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วเขาไปขายนู่นขายนี่เยอะแยะได้หมดแต่เขาจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันผิด
ครับครับ
หรือมันถูกกฎหมายข้อได้เปรียบเสียเปรียบคืออะไร
อ่า ครับ
ต้องมีนะ
อืม
ต้องมี
คือให้รู้ประเภทไปเลยถ้าจะทำอันเนี้ยมันต้องหนึ่งสองสามสี่แบบนี้
ใช่
อ่าแล้วคุณจบแล้วคุณทำก้อนนี้แล้วคุณเปิดร้านได้อย่างถูกต้องเลย
ใช่ คุณ คุณอยากคุณอยากเอ่อคุณอยากเปิด ทุนคุณมีอะไรก่อน
อ่าอ่า
สมมติทุนผมมีแค่นี้ผมอยากเปิดร้านแบบนี้เปิดได้ไหมผมต้องไปติดต่อของซื้อที่ไหนอะไรยังไงคือไม่ต้องให้น้องๆเขาไปโดนค่าโง่
อ่า อ่า อืม
คือเวลาทำธุรกิจเหมือนเราตอนทำใหม่ๆโอ้โหโดนเสียค่าโง่เยอะนะ คือมันมันจะมีเสียเงินที่มันไม่ต้องเสียถ้าพี่บอกผมผมคงรู้แล้วผมไม่ต้องไปเสียอะไรเงี้ยมา
ถูกถูกถูก
เอออยากให้เห็นแบบนี้นะมีศูนย์บ่มเพาะหน่อย
อ่า
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าพรรคกล้าเนี่ยถ้าเกิดเราได้มีโอกาสเข้าไปทำงานกับประเทศเนี่ยอยากทำอันนี้มาก
อืม
ทะลุหมดทั้งระบบราชการเลยคือถ้าระบบราชการมันล้าหลังเนี่ย มันจะแก้ไขปัญหาได้ด้วยพวกนี้
อืม
บอกเทคนิค การขอใบอนุญาต ถ้าขอแล้วเนี่ยนะคุณไปถึงคุณต้องให้มันประทับตาก่อนนะ
อืม
ถ้ามันประทับตาสี่สิบห้าวันแล้วมันไม่ออกมาเนี่ยถือว่าอนุญาตบางกฎหมายนี้ก็มีนะพรบอำนวยความสะดวก
แต่แต่เขาไม่รู้ไง
เขาไม่รู้ไงเราก็งงว่าทำไมเขายื่นเอกสารไปมันไม่ประทับตาสักที
เออเขาไม่รู้ไง
อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
คุยแต่เรื่องเงินใต้โต๊ะอยู่เรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งผม
เออ
ผมอยากเห็น แหล่งข้อมูลเหล่านี้ได้ถูกการแชร์
ครับ
แล้วก็ แล้วก็เขารับรู้ด้วยกันว่าแท็กติกมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ตอนนี้แนะนำได้เฉพาะรายต่อรายแต่ถ้าวันหนึ่งถ้ามันเป็นสถาบันเป็นองค์กรขึ้นมามันคงจะช่วยคนตัวเล็กได้มากทีเดียวในการที่เขาจะมีธุรกิจเป็นของตัวเขาเองครับ
อืม ก็ฟังแล้วก็คือต้องฝากไว้นะฮะถ้าเกิด ได้มีโอกาส
ครับ
เข้ามาอยู่ในแวดวงเหมือนเดิมซึ่งก็พวกเราก็รอคอย
ครับ
Friend me, friend of me, enemy. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be.